สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Review Ventures นะคะพบกับพลอยอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมาทำสามสหายดองโชยุนะคะ ก็เนื่องจากว่าเมนูดองๆเนี่ยมันเป็นเมนูที่เพื่อนๆของพลอยเนี่ยค่อนข้างจะสนใจกันเยอะ แล้วก็มีคนหลังไมค์มาขอสูตรกันพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะมา ลงมือทำให้ดูอย่างละเอียด ส่วนถ้าขั้นตอนไหนไม่ได้ถ่ายไว้ก็เดี๋ยวจะบรรยายนะคะให้ฟัง โอเคก็สำหรับขั้นตอนการทำนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะดองให้หมด โอเค อันดับแรกนะ เดี๋ยวพลอยก็จะ ละลายกุ้งนะคะ เพราะว่ากุ้งเนี่ยแค่เด็ดหัวออกแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เดี๋ยวจะละลายกุ้ง แกะเปลือก ดึงเส้นหน้าเส้นหลังออกนะคะ ใครที่ไม่อยากดึงเส้นไหนก็ไม่ต้องดึงก็ได้นะ แต่ว่าพลอยเนี่ยเป็นพวกแบบชอบดึงทุกเส้นไง โอเค หลังจากที่เราสังคายนากุ้งกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้นี่นะ ก็พลอยล้างสะอาดมากๆ แล้วก็เส้นหน้าเส้นหลังอะดึงออกจากกันหมดนะคะ บางคนอาจจะไม่ดึงเส้นหน้าก็ได้ แต่ว่าพลอยชอบดึงหมดนะคะ พอเราพักให้มันสะเด็ดน้ำแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะ ใส่ลงในนี้นะคะ ปับปับ เสร็จแล้วนะคะพลอยก็จะใส่ไข่ขาวนะคะลงไป อันนี้ใช้ไข่ขาว4ฟอง แล้วก็ตามด้วยแป้งมัน นะ จะบอกว่าวัตถุดิบทั้งหมดนี้พลอยสั่งจากแอปพลิเคชัน f a c e g a t e นะคะ ก็คือทั้งไข่ทั้งแป้งทั้งกุ้ง เราใส่แป้งลงไป กะกะเอา จำไม่ได้ว่าตามสูตรจริงๆเขาต้องให้ใส่แป้งเท่าไหร่ ไปตามสัญชาตญาณ สัญชาตญาณที่ถูกไหมไม่รู้นะ ทีนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แป้งกับไข่ขาว แล้วเราก็จะทำการหยุมมัน อุ้ยความรู้สึก นี่นะเราก็จะเอาเข้าไว้ในตู้แช่นะคะจนกว่าเกล็ดน้ำแข็งจะเกาะนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำดองกันนะก็ปกติเนี่ยพลอยก็จะใช้1ขวดปกติเนี่ยพลอยจะใช้ปริมาตรโชยุเนี่ย1ขวดเล็กนะคะของโชยุแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่พลอยมีแต่ขวดใหญ่นะวันนี้เราก็จะใช้วิธีการตวงเอานะคะแล้วก็จะต้องทำมากขึ้นกว่าเดิมอีกนิดหน่อยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ดองแค่แซลมอนอย่างเดียวแล้วแต่ว่าจะมี กุ้งนะคะแล้วก็ไข่มาดองด้วย สำหรับอุปกรณ์ในการปรุงน้ำดองของเรานะคะก็นี่เลยนะคะทาคุมิขวดนี้ขาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะอันนี้คือตัวหลัก เลย ต้องเป็นสีม่วงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นกระเทียม นะคะจะสับก็ได้ไม่สับก็ได้แต่ว่าวันนี้จะลองไม่สับดู แล้วก็พริกแห้ง อันนี้ก็ เพื่อความหอมแต่ว่าถ้าใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วก็อันนี้นะคะน้ำตาลปี๊บนะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงน้ำดองกันเลย โอเคอันดับแรกนะคะเราก็จะเตรียมหม้อมาแล้วก็ ที่ตวงนะคะพลอยชอบโชยุขวดใหญ่กว่าขวดเล็กตรงที่ว่าขวดเล็กเนี่ยมันจะเป็นรูเหยาะเล็กๆแต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นแบบรูใหญ่นะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ จะบอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ตายตัวนะคะมันก็อยู่ที่ว่าใครชอบรสไหนมากกว่าใครที่อยากให้มันออกรสเค็มมากกว่าเนี่ยก็อาจจะใส่น้ำตาลน้อยลงส่วนใครที่ชอบหวานกว่านี้นะคะก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลได้นะคะก็เอาไปปรับใช้กันเองนะคะ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเอาไปต้ม ไม่ได้หรอกถ้าเอาให้เห็นตรงนี้มันน่าจะเทลงมา โอเคจริงๆน้ำดองเนี่ยมันดูเหมือนจะได้ที่แล้วแต่ว่าเท่าที่ดูปริมาณเนี่ยมันจะน้อยเกินไปนะคะแล้วก็อาจจะดองไม่พอนะคะพลอยก็เลยนี่เดี๋ยวจะเพิ่มโชยุนะคะไปอีก100 ml แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำเปล่าเนี่ยลงไปอีก100 ml นะคะแล้วก็จะต้มต่ออีกประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ลืมบอกเมื่อเพิ่มปริมาณโชยุนะคะ ปริมาณน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บเนี่ยก็ต้องเพิ่มเหมือนกัน เดี๋ยวพลอยจะเติมน้ำตาลทรายเนี่ยประมาณ 3-5 ช้อนนะคะ แล้วก็ตัวน้ำตาลปี๊บเนี่ยช้อนเดียวน่าจะเอาอยู่ โอเค คิดว่าน้ำดองเนี่ยน่าจะได้ที่แล้ว แล้วก็รอบนี้เนี่ยพลอยลองเคี่ยวให้มันนานขึ้นนะคะ ก็คือเคี่ยวจนตัวกระเทียมอะค่ะมันอ่อนนุ่มลงนะคะ ก็คาดหวังไว้ว่ามันจะเข้าเนื้อมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะปล่อยให้น้ำดองเนี่ยเย็นตัวลงก่อน เดี๋ยวเราจะไปคั่วงาแล้วก็ทำอย่างอื่นรอ โอเค ในที่สุดนะคะ น้ำดองก็เย็นพร้อมดองได้แล้วนะคะ แล้วก็คั่วงาเสร็จแล้วนะคะ เอามาเก็บไว้โรยข้าวกินนะคะ ก็เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราจะเอากุ้งเนี่ยออกมาจากช่องฟรีซนะคะ แล้วก็ละลาย เสร็จแล้วเราก็จะดองกุ้งก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ตามด้วยแซลมอน แล้วก็ตามด้วยไข่ แต่ว่าไข่เนี่ยมันจะค่อนข้างเขาเรียกว่าไงอิ่มตัวเร็วกว่าอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นไข่เนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบให้มันเซ็ตตัวมากๆ ก็อาจจะถัดไปอีกวันนึงแล้วค่อยดองก็ได้นะคะ สำหรับขั้นตอนการใส่น้ำดองของพลอยนะ อันนี้คือใช้กับทุกอันเลยนะคะ คือว่าพลอยจะใส่ น้ำดองลงไปก่อน นี่นะ ให้มันมีนอนอยู่ตรงก้น แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเอาตัวเนื้อที่เราจะใส่อะค่ะ เอากุ้งเอาแซลมอนอะไรเงี้ยมาใส่ นี่นะคะเราก็จะได้กุ้งดองน่ารับประทานแบบนี้นะคะ นี่เราเพิ่งใส่เข้าไปนะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่นะคะ โอเคค่ะ ในที่สุดนะคะ น้ำดองแซลมอนของเราเนี่ยก็ได้ที่ละ เดี๋ยวเราจะเริ่มเอาแซลมอนมาดองเลย โอเค วันนี้นะคะจะเป็นวันที่เราเนี่ยมาดองไข่กันนั่นเองพลอยก็ตื่นเช้ามาดองไข่นะคะสำหรับขั้นตอนการตอกไข่แล้วดองเนี่ยพลอยว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าพลอยก็จะมีนี่นะโหลสำหรับใส่ไข่ขาวเพื่อที่เราจะได้ไม่เหลือไข่ขาวทิ้งนะคะ เสร็จแล้วผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อีก8ฟองที่เหลือไม่แตกนะคะ
ว้าว ว้าว
และนี่ก็เป็นผู้เปิด <laughs> ขุมทรัพย์ของเรานะคะแล้วเร็วกล่องต่อไป
อยากกินเลยอ่ะดูสีมันสิ
กล่องต่อไปเร็ว
เหมือนมันเข้าเนื้อแล้วอ่ะทุกทีเราทำแค่ประมาณไม่ถึง2 วันมันจะไม่เข้าใช่ไหมแต่อันนี้ดูแบบ
ยังไม่หนึ่งวันดีด้วยนะ
เหรอ
ก็เราทำตอน
แสดงว่าสูตรนี้ดีกว่าเดิมเยอะเลย ประมาณเนี้ยคนส่วนใหญ่น่าจะชอบ ยังไม่หนืดเกินไป คลิปก่อนหน้านี้ย้อนไปดูได้ตอนนั้นเราทำแบบใส่เอาข้าวมาใส่กับสาหร่ายให้ด้วย แล้วก็เห็นว่ามีคนทำตามด้วยคือ ทำอย่างนั้นมันอร่อยอ่ะพูดง่ายๆ ครั้งนี้ก็เลยจะทำเหมือนเดิมเพียงแต่ไม่มีข้าว
จะบอกว่ารอบนี้อ่ะมันเป็นรอบที่พลอยพัฒนาสูตรน้ำดองเข้าไปอีกเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราแค่ต้มให้มันเดือดใช่ไหมคะแต่ว่ารอบนี้พลอยทำให้มันเป็นแบบว่าต้มจนกระเทียมมันนุ่มมันแตกอย่างเงี้ยมันดูนิ่มๆแล้วรอบนี้ ด้วยความที่เราเคี่ยวนานเนาะเราต้มนานมันก็เลยดูน้ำดองเนี่ยสีเข้มมากขึ้นแล้วก็ดูหนืดมากขึ้นมันเลยส่งผลให้ ตัว ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันดู อิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ ผู้ชิมของเราเนี่ยเป็น คนบอกเล่าประสบการณ์นะคะการกินสูตรนี้ครั้งแรก
จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนตัวทั้งหมดเนี่ยที่ชอบที่สุดนะชอบแซลมอนคือกินเปล่าๆเล่นได้เลยอ่ะอร่อยมากพอทำอร่อยจนกระทั่งว่ามีคนขอสูตรไปแล้วอ่ะเอาง่ายๆนะเอาสูตรไปทำกินเอง
อย่าชมเยอะเดี๋ยวมีคนแหก
ซึ่งจริงๆเนี่ย หนึ่งคำมันควรจะเป็นชิ้นที่มันเล็กกว่านี้นะแต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะ
โอ้ยเอางี้ลองกินแบบไม่ใส่สาหร่ายก่อน
ไม่รู้ว่าคีบไปแล้ว จริงๆอย่างที่บอกดูดิคือ
โอ้ มันเข้าเนื้อมาก
เนี่ยกุ้งไซส์เนี้ยมันไม่ควรจะมากินเป็น ตัวใหญ่อย่างเงี้ยต่อคำนะเพราะมัน 2ชิ้นก็ล้นแล้วเน
เอาเข้ามาใกล้เอาเข้ามาใกล้กล้องหน่อยอวดกี่ล้องหน่อย
ย 2ชิ้นก็ล้นแล้วเนี่ย
ใกล้อีกใกล้อีก
นี่
ล้นล้นล้น
เนี่ย
โอเค
คำนี้ขอไม่ใส่ไข่ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะล้นเกินไป
อ่ะอันนี้จานเปล่านะ
แต่ขออนุญาตใช้มือหยิบอันนี้นะ
โรยงาลืมหยิบช้อนมาให้ ช้อน
แค่คิดก็อร่อยแล้วอะกินยังไงหมดอะคำเดียวเนี่ยนี่ดีนะไม่ใส่ไข่เข้าไปด้วย อ๋อ อ๋อ
เป็นไงสูตรนี้ เป็นไงสูตรนี้เป็นไง <laughs> น้ำตามันคอเบ้า ขอเข้าเฟรมด้วย คีบไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ <laughs> พี่แม็กคีบให้ ก็สำหรับสูตรนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองกินครั้งแรกของพลอย เพราะว่าเราไม่เคยกินสูตรที่เคี่ยวน้ำจนงวดขนาดนี้นะคะ
อ่ะพลอยต้องลองเพราะว่าเมื่อกี้มันลองไปแล้วแล้วมันเด็ดจริงของพลอยลองเลย อ๋อยังไม่ใส่รัวใช่ไหม
ขอลองกินแบบนี้ก่อน
คิดได้ไหม เป็นไง มันเข้มข้นมากอ่ะ
มันไม่ใช่เค็มนำแบบคราวก่อนด้วย อันนี้มันหอมนำถ้าพูดตรงๆเลยคือว่าซื้อของกินแล้วมันแพง <laughs> เราก็เลยแบบว่าทำตามอัธยาศัย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาคลิปสามสหายดองโชยุไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีข้อแนะนำอะไรนะคะ หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็สามารถ ทิ้งคอมเมนต์โพสต์คอมเมนต์เอาไว้ให้พวกเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพลอยต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ